สวัสดีครับ ผมเชษสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ fork นะครับเพื่อทำการเรียกว่าไป Copy เจ้าตัว Library นะครับที่เขามีอยู่แล้ว แต่ว่าบางทีอาจจะไม่ตอบโจทย์เราทุกกรณีเราต้องการที่จะทำการแก้ไข Library เหล่านั้นนะครับเพื่อให้มันสามารถมาใช้กับ Project เราได้นะครับแบบที่ไม่กระทบกับตัวต้นฉบับนะครับแล้วก็สามารถที่จะ maintain ดูแลเขาเรียก Library ของเราได้ในอนาคตนะครับซึ่งเขาเรียกว่ากระบวนการ fork คราวนี้พอดีผมจะยกตัวอย่างกับ Product ผมจริงๆเลยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามัน fork ยังไงและ fork คืออะไรนะครับเบื้องต้นก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแอป ที่ผมมีความจำเป็นต้องมีการติดตั้ง library ตัวหนึ่งแล้วกัน ที่จะเป็นอารมณ์เหมือน numpad นะครับ แอปฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นแอปฝั่งที่อารมณ์เหมือนกับทำออเดอร์นะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นแอป Customer Report นะครับ ซึ่งเจ้าตัวแอปเนี่ยโอเค มันเขียนด้วย Flutter นะครับ แล้วก็มันไอตัวแอปตัวนี้นะครับที่ผมอยากให้ดูเนี่ยนะครับ มันมีเขาเรียกว่า requirement ตัวหนึ่งคือเมื่อผมทำการนะครับสั่งบอกว่าเฮ้ย ให้ทำการใส่เบอร์ สมาชิก มันก็จะมีการเด้ง ตัว dialog box แบบนี้ขึ้นมา ซึ่งไอตัวเนี้ยผมใช้ library ที่ชื่อว่ารู้สึกจะเป็น numeric keyboard แต่ผมรู้สึกว่าเจ้าตัว library ตัวนี้ที่มันสร้างเจ้าตัว numpad ให้ผมเนี่ยตัวเลขเนี่ยมันเล็กไปนะครับ ผมอยากจะทำการ modify ก็ปรากฏว่าเจ้าตัว library ที่ผมจะทำการ modify เนี่ยนะครับ มันไม่มี argument สำหรับให้เราสามารถใส่เจ้าตัว font size ของเจ้าตัวนี้ได้ ผมสามารถเข้าไปดูในตัว library นี้ได้โดยการกดปุ่ม command บนเครื่อง Mac หรือ control บนเครื่อง Windows แล้วก็เอาเมาส์คลิกเข้าไป ก็จะเห็นว่าโครงสร้างมันเนี่ย ไม่ได้รับเขาเรียกว่า property หรือ argument นะครับ ที่ใช้ในการเซตเจ้าตัวฟอนต์ผมไล่โค้ดดูแล้ว มันไม่ยากเลยโค้ดง่าย ๆ เลยนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีส่วนของ ความกว้างความสูง แล้วก็ฟอนต์ที่มันถูก fix ไปเลย นั้นผมคิดว่าผมอยากจะทำการ modify เจ้าตัว library ตัวนี้ แต่ผม modify ไม่ได้ครับ เนื่องจากว่า มันไม่ได้ เอาอย่างนั้นแล้วกัน วิธีการก็คือเราจะต้องทำการเหมือนกับไป fork หรือไป copy หรือไป clone ตัว library ต้นแบบมานะครับ ซึ่งอยู่ใน account ของนักพัฒนาอีกท่านหนึ่งนะครับ มาลงบน account ของเรานะเพื่อให้เราสามารถแก้ไขได้ เอาละ คราวนี้ก่อนที่เราจะ fork เพื่อทำการแก้ไข ผมก็จะพาไปดูตัว เขาเรียกว่าไฟล์นะครับ pubspec พูดง่ายคนที่เขียน Flutter ก็จะรู้ดีว่าไฟล์นี้เนี่ยใช้ในการระบุ library นี่คือ library ที่เป็นลักษณะ original ของมันนะครับ ก็คือตัว numeric keyboard ซึ่งข้างล่างคุณจะเห็นแล้วผมคอมเมนต์เอาไว้ นั่นคือกรณีที่ว่าผมทำการ fork นะครับ หรือโคลนตัว library ของชาวบ้านเขาเนี่ยมาอยู่ใน account ผม เพื่อผมจะได้ modify ได้ ซึ่งนั่นแหละเมื่อเราโคลนเสร็จแก้ไขเสร็จ เราก็จะเปลี่ยน way ว่าจากที่เมื่อก่อนเรียกแบบนี้มาเรียกด้านล่างแทน โอเคไหมครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมต้องขอให้เครดิตนะครับกับทาง เว็บไซต์นี้นะครับ พอดีผมไปดูในตัว Medium แล้วก็เจอคนนี้เนี่ยเขาเขียนเอาไว้ว่า how to modify นะครับ existing pub spec นะครับ to use in your Flutter project ซึ่งหลักการเหล่านี้ก็คือง่ายๆคือเราจะทำการ modify ตัวแพ็กเกจของชาวบ้านเขาอะ มาใช้ในโปรเจกต์เราได้ไง ซึ่งตรงนี้มันจริงๆ มันไม่เกี่ยวกับเจ้าตัว Flutter อย่างโปรเจกต์ Angular React เนี่ยหลายตัว library เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ผมทุกกรณี ผมก็ต้องทำการ modify แทนที่จะไปทำการโมที่ไฟล์ node module โดยตรง เราก็จะไปโมที่ library แล้วเวลาติดตั้งเนี่ยเราก็ติดตั้งนะครับ โดยการอ้างมาที่ตัวเขาเรียกว่า GitHub ของเราเองนั่นเองนะครับ เอาละพอเห็นภาพแล้วนะ คราวนี้วิธีการทำยังไงนะครับ ก็จริงๆ เราสามารถ follow จากตัว Medium นี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดถามผมเนี่ยง่ายสุดก็คือนะครับทำตามนี้ครับ เบื้องต้นก่อนไปยังนะครับเว็บไซต์ pubdev แล้วก็ไปยังตัวแพ็กเกจที่คุณต้องการจะ modify และนั้นเนี่ยส่วนมากนะครับ แพ็กเกจเหล่านี้เนี่ยมันก็จะมี นะครับตัวที่ชื่อว่า repository ใน GitHub แล้วก็กดเข้าไปครับ หลังนั้นนะครับเราจะมองเห็นเจ้าตัวนี้ครับชื่อว่าการ fork ให้กดตัวปุ่มได้หนึ่งที เมื่อคุณกดปุ๊บมันจะเป็นการโคลนนะครับ เจ้าตัวโปรเจกต์เนี่ยมาใส่อยู่ใน Account ของคุณ สิ่งที่คุณจะเห็นก็คือถ้าเกิดคุณทำการไปที่ GitHub ของคุณนะครับผมจะทำการไปที่ GitHub ของผมนะหลังจากที่คุณ fork เสร็จนะครับ นะครับพอดีผม fork ไว้แล้วนะครับผมก็จะมาที่ GitHub ของผม คุณก็จะเห็นในเจ้าตัว repository เนี่ยไอตัวเนี้ยนะครับถูก copy นะครับหรือถูกโคลนนะคือ fork คือไปเอาของคนอื่นมาอยู่ของเรา นะครับ ประเด็นคือตอนนี้คุณก็สามารถทำการ modify project นี้ได้วิธีการ modify ง่ายๆครับก็เหมือนกับการใช้ Git ทั่วไปก็คือการมาที่ตรงปุ่มนี้ครับ แล้วก็ทำการกด copy เพื่อทำการเตรียมโค้ดแล้วนั้นก็เปิด command line หรือ terminal ขึ้นมา พิมพ์คำว่าอะไรครับ git clone แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ทำการโคลนนะครับโปรเจกต์มันมา หลังนั้นคุณก็เปิดโปรเจกต์แล้วก็ทำการ modify ใน way ที่คุณอยากจะ modify ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมขออนุญาตที่จะไม่โคลนให้คุณดูนะครับ มันเสียเวลานะครับ ก็อิงว่าเราโคลนกันเป็นแล้ว พอโคลนมาเสร็จปุ๊บนะครับ สมมติโคลนเสร็จปุ๊บ ในกรณีนี้ผมก็ทำการเปิดเจ้าตัวโปรเจกต์เหล่านั้นด้วยตัว Android Studio นะครับ ซึ่งผมมีเปิดไว้แล้วนี่คือตัวที่ผมโคลนมาก่อนหน้านี้นะครับ เวลาโคลนมาเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยแหละนะครับเนี่ยให้ดูนะครับเนี่ยผมก็จะทำการมาทิ้งไว้ในโฟลเดอร์หนึ่งของผมแล้วก็เปิดมันขึ้นมาจากนั้นผมก็ทำการ modify มัน ของเดิมเนี่ยมันไม่มี นะครับเจ้าตัว argument เหล่านี้ผมก็เพียงแค่เพิ่มมันเข้ามานะครับหลังนั้นผมก็ทำการ push มันกลับไปเหมือนเดิม ซึ่ง way ในการที่เราจะทำการ push กลับไปก็ง่ายๆครับ แล้วก็ git add dot git แล้วก็ and and นะครับ แล้วก็ git commit แล้วก็ใส่หมายเหตุของเราเข้าไปนะครับ ตรงนี้ผมขอไม่พูดอธิบายมากนะครับพูดง่ายๆคือทำการเซฟกลับลงไปในตัว repository ของเรานะครับ อย่างแรกก่อนที่เราจะทำการนำไปใช้เราก็ลองกลับไปที่เจ้าตัว repository ของเรานะครับ หลังจากที่ push เสร็จเราก็ลองตรวจสอบดูว่าโค้ดที่อยู่ในนี้เนี่ยนะครับในโปรเจกต์ของเราเนี่ยมันถูกแก้ไขจริงหรือเปล่า เอาล่ะ ถ้าเกิดถูกแก้ไขจริง คุณก็กลับมาที่เจ้าตัวนะครับโปรเจกต์ที่คุณต้องการใช้ library ที่คุณทำการโม จากที่ของเดิมนะครับคุณใช้ตัว standard นี้ต่อมาคุณต้องการจะมาที่ตัวใหม่ ในหลักการง่ายๆครับก็คือคุณก็เพียงแค่คอมเมนต์นี้ทิ้งครับ ลบนี้ทิ้งนะครับดังนั้นนะครับก็ <coughs> ทำการพิมพ์ตามผมเนี่ยแหละครับ ซึ่งจริงไปดูจากในพวก Google นะครับ หรือดูจากในนี้ก็ได้เขาก็จะมี pattern ในการวางว่าเขาจะวางไงนะครับ ซึ่งหลักการง่ายๆเลยก็คือนะครับ คุณก็เพียงแค่เว้นวรรคนี้หนึ่งทีนะครับ git colon แล้วก็ทำการ enter แล้วก็เว้นวรรคอีกหนึ่งทีครับนะครับ หรือกด tab ก็ได้ดังนั้นก็ colon แล้วก็ตามด้วยเจ้าตัว URL นะครับของโปรเจกต์ที่คุณ fork เข้ามานะครับคำว่าในเคสนี้คือ URL เนี่ยคือ URL ตรงนี้นะครับ ผมให้ดูเลย แล้วก็กลับมาที่เจ้าตัวเขาเรียกว่า ตัวโปรเจกต์ที่เรา fork มานะครับจำได้ไหมที่ผมก๊อปเนี่ยตรงนี้ก็คือก๊อปตรงนี้แหละนะครับ มาใส่เนี่ยก็คืออันเดียวกันเนี่ยแหละ ผม enter ให้คุณดูเนี่ยเห็นไหมมันคืออันเดียวกันเลย แต่เพียงแค่ว่าตรงนี้มันดันเรื่อง enter นะครับเนี่ยก็คือ fork ตัวนี้มานะครับ แต่เพียงแค่ว่าตัวนี้มันดันทะลึ่งมีคำว่า colon แล้วก็ git ใช่ไหมลบนี้ทิ้งนะครับ ให้เหลือเพียงแค่นี้พอนะครับ โอเคไหมครับ เอาละแค่นี้หลังนั้นเป็นเสร็จครับ คุณก็เพียงแค่พิมพ์คำว่า pub นะครับ pub get เพื่อทำการติดตั้งตัวใหม่ คราวนี้ให้คุณดูนะครับโค้ดก่อนหน้านี้นะฮะของผมเนี่ยถ้าเกิดผมไปที่ตัวโมยูของผมนะ รู้สึกจะชื่อว่าตัว member มั้งครับ dialog แล้วก็มีการเรียงเนี่ยผมจะไม่สามารถพิมพ์คำว่า font นะครับมันจะไม่ขึ้น เพราะว่ามันยังคงอ้างตัวเก่าอยู่เห็นนะไม่มี argument ที่เกี่ยวข้องกับ font size อะไรเลย คราวนี้ผมก็จะทำการโคลนมานะครับ โดยการอ้างมาที่ตัวใหม่ผมเองนะครับ โดยการพิมพ์คำว่านะกดปุ่มที่ชื่อว่า pub get นะครับ pub นะครับ pub get จากนั้นก็ทำการเหมือนกับง่ายๆคือเปลี่ยนแพ็กเกจให้ point มาที่นะครับของเราเอาละเสร็จละจากนั้นเราก็ตรวจสอบครับโดยการมาที่ตรงนี้ แล้วก็ลองกดเข้าไปดู source code เลยก็ได้ครับ โดยการกดปุ่ม command ค้างไว้แล้วก็กดเมาส์นะครับปุ๊บก็จะเห็นว่านี่เป็น source code ชุดใหม่ที่ผมทำการแก้แล้วก็เซฟไว้ก่อนหน้านี้ ตอนนี้คุณก็สามารถทำการใส่เจ้าตัว argument ที่คุณต้องการแล้วก็ run ได้เลยนะครับ เอาละนี่คือการ fork ครับ ดังนั้นในคลิปนี้คุณได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก่อนคุณเริ่มรู้แล้วไอ้คำว่า fork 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 เนี่ยที่เขาพูดกันเนี่ยนะครับในโลกโซเชียลก็คือการไปโคลนโปรเจกต์ของชาวบ้านเขานะครับมาใส่ในโปรเจกต์เรา เพื่อจะทำการ modify นะครับให้มันเข้ากับงานของเรา แล้วก็ maintain โดยที่ไม่ไปกระทบกับตัวโปรเจกต์หลักนั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อ fork เสร็จแล้วเราทำการเอามาใช้ใน Flutter ยังไง อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็อธิบาย 2 อย่าง ซึ่งแน่นอนครับ หลักการนี้คุณสามารถที่ทำการไปต่อยอดใช้กับโปรเจกต์ไม่ว่าจะเป็น React Angular Vue.js นะครับง่ายๆอะไรก็ตามที่มันอยู่ใน GitHub คุณสามารถทำการ fork แล้วก็โมในแบบฉบับของคุณได้นะครับ รวมถึงทำการเปลี่ยน way ในการที่คุณจะดึงแพ็กเกจเหล่านั้นมาใช้จากที่ไปดึงที่ตัวต้นฉบับมาที่ repository ของคุณเองนะครับ โอเคครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ